ไหนครับผมนะครับนี่ครับรูปหล่อระดับพระเอกหนังไทยนะครับนะฮะ นี่คือกำลังสำคัญและนอกจากนี้นะครับที่บนเวทีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัด ท่านนะครับ
ท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ขอนำท่านมาชมการแข่งขันมวยนัดประวัติศาสตร์ ในศึก M150 พิชิตโลกณสนามมวยชั่วคราว หน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ กว่า 100 ปีที่ชาวไทยรอคอย การชิงแชมป์โลกของสมาคมมวยโลก WBA ในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์ ระหว่างลักวาซิม รองแชมป์โลกอันดับหนึ่งชาวมองโกเลีย กับไมค์ไทสันเมืองไทย ยอดสนัน 3K แบตเตอรี่ กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับ กระผมขอแนะนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันและท่านผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้ ประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัย พณท่านนายสุวัสดิ์ ลิปตาพัลลภ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายสุนทรริ้วเหลือง รองประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชัยภักดิ์สิริวัฒน์ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ตัวแทนเครื่องดื่ม M150 พลัง M พลังใจเกินร้อย นายธนสาร ผู้สิโรรังสี ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท 3K แบตเตอรี่จำกัด นายมานะหรินทรานนท์ และโปรโมเตอร์มหาชนสยาม นายทรงชัยรัตนสุบรรณ นอกจากนี้ยังมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศึกนัดนี้นะครับ ประธานจัดการแข่งขัน ดร.ประวิตร รัตนเพียร ผู้ช่วยโปรโมเตอร์ฝ่ายต่างประเทศ นายศิรภพรัตนสุบรรณ กรรมการสักขีพยานจากสมาคมมวยโลก WBA จากเกาหลีใต้ มิสเตอร์ยังซุกชิม กรรมการห้ามบนเวทีชาวแอฟริกาใต้ มิสเตอร์สแตนลีย์คริสโตลู กรรมการให้คะแนนชาวญี่ปุ่น มิสเตอร์ทาเคชิ ชิมากาวะ กรรมการให้คะแนนชาวเกาหลีใต้ มิสเตอร์ไมเคิลลี กรรมการให้คะแนนชาวฮอลแลนด์ มิสเตอร์ลาเซนอุมกา แพทย์สนามจากโรงพยาบาลราชสีมาธนบุรี นายแพทย์แสงชัยงามกาญจนรัตน์ และโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญประธานจัดการแข่งขัน ดร.ประวิตร รัตนเพียรกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดศึกครั้งนี้ครับ
กราบเรียนพระท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัย ประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ผมขอขอบพระคุณพระท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะอนุรักษ์และสืบสานประเพณีและศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่า ของพี่น้องชาวโคราชให้ดำรงอยู่คู่กับสังคมไทย โดยการริเริ่มและเป็นผู้นำในการรวมน้ำใจเป็นหนึ่งเดียว ขององค์กรทุกองค์กรในจังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมกันจัดงานประวัติศาสตร์มหาสงกรานต์โคราชขึ้นในครั้งนี้ ความยิ่งใหญ่ของงานมหาสงกรานต์โคราชนั้น นอกจากพี่น้องประชาชนจะได้มีโอกาสรับน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งผ่านพิธีพุทธาภิเษกโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เพื่อใช้ในการรดน้ำดำหัว มีการละเล่นสงกรานต์การประกวดอาหารพื้นบ้าน ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้ว พระท่านยังได้สนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันชกมวยสากลชิงแชมป์ รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์ของสมาคมมวยโลกหรือ WBA ระหว่างนักชกชาวไทยยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ รองแชมป์โลกอันดับ 2 กับลักวาซิม รองแชมป์โลกอันดับ 1 ชาวมองโกเลีย นับได้ว่าเป็นการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์ เพราะในอดีตที่ผ่านมายังไม่เคยมีนักมวยชกชาวไทยคนใดที่มีโอกาสชิงแชมเปี้ยนโลกในรุ่น 130 ปอนด์ของสมาคมมวยโลกมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้น ในการถ่ายทอดสดมวยชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ พระท่านยังได้ดำริและสร้างมิติใหม่ในการถ่ายทอด สดมวยสากลทางโทรทัศน์ โดยการเปลี่ยนการโฆษณาสินค้าจำนวนมากในระหว่างพักยก ให้มาเป็นการแพร่ภาพสารคดีแหล่งท่องเที่ยว และสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในการนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ต้องถือโอกาสขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ได้กรุณาเข้าใจในดำริของพระท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภในครั้งนี้ อันได้แก่บริษัทซิโนไทยคอนสตรักชั่นจำกัด เบียร์ช้าง การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย เทเลคอมเอเชีย โรงแรมราชพฤกษ์ โรงพยาบาลราชสีมาธนบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เทศบาลนครนครราชสีมาไว้ณโอกาสนี้ด้วย อันหนึ่งในการจัดการแข่งขันมวยสากลชิงแชมป์โลก ภายใต้การอำนวยการของพระท่านในครั้งนี้ ปรากฏว่าได้มีผู้ร่วมทุนสมทบในการจัดงานตลอดจนพร้อมที่จะร่วมในงานการกุศล จนมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ซึ่งคุณทรงชัยรัตนสุบรรณ มีความประสงค์ที่จะมอบให้องค์กรสาธารณะต่างๆ ในโอกาสนี้ ผมจะขออนุญาต ให้ท่านสสเทวัญลิปตพัลลภ เหรัญญิกของคณะกรรมการดำเนินงานได้กรุณาเรียนให้ทราบดังต่อไปนี้
รายชื่อชมรม หน่วยงาน สมาคม มูลนิธิ และองค์กรเพื่อการกุศลและสาธารณประโยชน์ ที่คุณทรงชัยรัตนสุบรรณมีความประสงค์ที่จะบริจาคเงินรายได้จากการแข่งขันส่วนหนึ่งให้เพื่อสนับสนุนกิจกรรมเพื่อการกุศลและสาธารณประโยชน์มีดังต่อไปนี้ 1. กาชาดจังหวัดนครราชสีมา 2. วัดโนนกุ่ม ตำบลโนนกุ่ม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสมทบการก่อสร้างรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อโตพรหมรังสี 3. มูลนิธิฮุก31นครราชสีมา มูลนิธิเพื่อการกุศลช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและศพไร้ญาติ 4. มูลนิธิหลักเสียงเสียงตึง มูลนิธิเพื่อการกุศลช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยและศพไร้ญาติ 5. มูลนิธิโรคหัวใจจังหวัดนครราชสีมา เพื่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคหัวใจที่ยากไร้และด้อยโอกาส 6. มูลนิธิสงเคราะห์คนพิการจังหวัดนครราชสีมา 7. สมาคมส่งเสริมกีฬาจังหวัดนครราชสีมา 8. โรงเรียนสอนคนตาบอดจังหวัดนครราชสีมา 9. โรงเรียนสุรนารีวิทยาเพื่อสนับสนุนวงดุริยางค์ 10. สวนน้ำบุ่งตาหลัวค่ายสุรนารีเป็นค่าไฟฟ้าแสงสว่างสำหรับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของประชาชน 11. ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองนครราชสีมา 12. ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสูงเนิน 13. ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอโนนไทย 14. ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอขามทะเลสอ 15 ชมรมองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดนครราชสีมา 16 มอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานของข้าราชการสังกัดค่ายทหารพรานปักธงชัย 17 มอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานของข้าราชการสังกัดกรมทหารราบที่ 23 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ 18 มอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานของประชาชนในเขตชุมชน เขตเทศบาลนครราชสีมา 19 มูลนิธิคูณพัฒนาเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาของจังหวัดนครราชสีมา 20 มูลนิธิทวีคูณพัฒนาเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา 21 กลุ่มเยาวชนรักลำตะคองเพื่อการฟื้นฟูและรักษาคุณภาพน้ำและสิ่งแวดล้อมของลำตะคอง เป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 2,170,000 บาท และในโอกาสนี้จึงใคร่ขอเรียนเชิญคุณทรงชัยรัตนสุบรรณได้โปรดกรุณามอบเงินจำนวนดังกล่าวให้แก่ประธานอำนวยการจัดการแข่งขันพณท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะได้ ดำเนินการตามความประสงค์ของท่านต่อไปขอบคุณครับ
บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญ พระท่านได้โปรดกระทำพิธีเปิด การแข่งขันชกมวยสากลชิงแชมเปี้ยนโลก รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของสมาคมมวยโลกณบัดนี้
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา ท่านวุฒิสมาชิก จังหวัดนครราชสีมา ท่านอดีตรัฐมนตรี ท่านรองแม่ทัพภาคที่2พณท่านเอกอัครราชทูตมองโกเลีย พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา พี่น้องประชาชนคนไทย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมมีความยินดีนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญนะครับ ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธาน อำนวยการการจัดการแข่งขัน ชกมวย ชิงแชมป์โลก ระหว่างคุณยอดสนั่นนะครับ กับนักชกลักวาซิมจากมองโกเลีย ซึ่งได้จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ การจัดการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลกในวันนี้นั้น ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม วันสงกรานต์ของพี่น้องประชาชนชาวโคราช สงกรานต์ปีนี้ยิ่งใหญ่มาก เราเรียกว่ามหาสงกรานต์โคราช เพราะว่าเป็นการรวมพลังของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อจัดงานประเพณีสงกรานต์ให้ยิ่งใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานั้น ถือว่าเป็นประตูสู่ภาคอีสาน เป็นจังหวัดเก่าแก่ ที่มีประเพณีศิลปะ วัฒนธรรม โบราณสถาน แม้กระทั่งภาษาที่พูดกัน เราก็เรียกว่าภาษาโคราช ฉะนั้นในการจัดงานมหาสงกรานต์โคราชในครั้งนี้ ได้มีการดำเนินกิจกรรมหลายๆอย่าง ที่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการสืบสานประเพณีดังกล่าวมาจนกระทั่งทุกวันนี้ การดำเนินการจัดงาน 3 วัน 3 คืนนั้น ได้สะท้อนบุคลิกภาพของจังหวัดนครราชสีมา ก่อให้เกิด ความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ต่อพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เฉพาะชาวจังหวัดนครราชสีมาเท่านั้น เมื่อมีความภาคภูมิใจเกิดขึ้นแล้ว ความรัก ความหวงแหน ความรู้สึกที่อยากจะสร้างสิ่งให้ดีขึ้น ให้มีความเจริญงอกงามขึ้น ต่อประเพณีของเรานั้น ก็จะมีการดำเนินการกันต่อไป เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลัง ได้เห็นถึงประเพณีอันดีงามทั้งสิ้นที่ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา นอกจากนั้นการดำเนินงานจัดงานมหาสงกรานต์โคราช ยังถือเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล โดยพระท่านนายกรัฐมนตรี ต้องการที่จะส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีงานสงกรานต์ ให้เป็นที่แพร่หลายไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ แล้วก็แพร่หลายไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่นอกประเทศ รวมทั้งนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการเสริมสร้างภาพพจน์ และสนับสนุนภารกิจทางด้านการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นภารกิจที่มีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ พี่น้องประชาชนชาวโคราชครับสำหรับวันสงกรานต์ในวันนี้นั้น เราก็ได้มีโอกาสหยุดกัน3 วัน เมื่อพูดถึงวันหยุดของสงกรานต์แล้วทุกท่านคงจะต้องคิดถึง พระท่านพลเอกชาติชายชุนหวัน อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ได้เป็นผู้ริเริ่มในการประกาศให้วันสงกรานต์มีวันหยุดยาวนานขึ้นเป็น3 วัน เพื่อให้เป็นวันแห่งครอบครัว เพื่อให้ทุกชีวิตในสังคมไทยได้มีโอกาสกลับคืนสู่ภูมิลำเนา ได้พบหน้าพบตาได้อยู่พร้อมกัน ได้ร่วมกันทำบุญทำกุศล เพื่อให้เกิดความรักความอบอุ่น เมื่อทุกครอบครัวในสังคมไทยมีความรักเกิดขึ้น ก็จะเป็นพลังของครอบครัว พลังของครอบครัวก็จะเป็นพลังที่สำคัญของประเทศชาติ ในการพัฒนาประเทศชาติของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ได้มีการจัดการแข่งขันชกมวย ชิงแชมป์โลก ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท ซึ่งถือว่าเป็นมวยรุ่นที่หนักที่สุด ที่เรายังไม่เคยมีนักชกคนไหนได้เป็นแชมป์โลกมาก่อน ถือว่าเป็นการแข่งขันนัดประวัติศาสตร์ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนจึงมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก การชกมวยก็ถือว่าเป็นการกีฬาอย่างหนึ่ง เมื่อสิ้นสุดเกมกีฬาเกิดขึ้น ก็ต้องมีแพ้หรือมีชนะ หรือบางครั้งอาจจะมีเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนหลังเกมกีฬาก็คือ ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาของผู้เล่นกีฬาและผู้ชมกีฬาทุกท่าน น้ำใจนักกีฬาคือการที่เรารู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักเสียสละ และรู้จักอดทน คุณสมบัติทั้งหมดนี่แหละครับ เป็นคุณสมบัติที่ประเทศชาติต้องการให้เกิดขึ้นกับคนในชาติ เพื่อที่จะได้เป็นพลังในการที่เราจะพัฒนาและแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองให้รุ่ล่วงต่อไป ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของการกีฬาที่บอกว่ากีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ พี่น้องประชาชนครับในโอกาสนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มีส่วนสนับสนุนการจัดงานมหาสงกรานต์โคราช และการจัดการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลกในวันนี้ ต้องขอขอบคุณท่านโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณที่ได้มอบเงินเพื่อการกุศลเพื่อพัฒนาทางด้านการศึกษาช่วยเหลือคนยากคนจนให้กับสังคมจังหวัดนครราชสีมา และในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก บารมีของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนคนไทย พี่น้องประชาชนชาวโคราชทุกครอบครัว มีแต่ความรัก มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความสุข ความเจริญ สำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมและพี่น้องประชาชนขอร่วมในพิธีที่จะเปิดการแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลกณบัดนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ